ฟังจากเสียงแล้ว สวัสดีครับศิลปินรับเชิญคืนนี้เป็นไงบ้างนี่
โอ้ยจะมารับเชิญผม
เอา
หนึ่งเพลงส่วนกับว่ารับเชิญสิค่ะ
รับ ไม่ก็ต้องรับเชิญ เอา ไปผู้ใด
เต้นข่อยไหม
พี่บอยสวัสดีครับ
โอ๊ย
เอาพ่อแอนติ
นี่เต้นข่อยนี่
เจ้าอยู่นี่ตีมุด
เอาทั้งกะทิออกได้วะนี่
สังกะสีเจ้าจ้าไม่ใช่ที่ฉัน มดอาจเจ้าละกันดีปแต่ได้ ฝากถึงพี่บอยสีใช้เด้ออยาการข้างหลายพ้นยาในเราไปหยอกกันมันมา
เออนี่เห็นบอสบอสอีกบอกว่าข่อยเว้าเด้
อยาการข้างหลายเดี๋ยวเราเขาสิไหลมาหากันนี่เห็นบ่นี่
ไปจอยแน่มือสุดท้าย
พระเอกนางเอกสิไหลมาหากันนี่เห็นไหนนี่
โอ้ยจะมาบาปเนาะ
ไม่วันเดี๋ยววัน นี้จอยด้วยอยู่วันนี้โอเค
ไปอาศัยบารมีเขามาเลยนี่
บารมีใด
ไปมาน้ำเขา
เมื่อวานนี้ก็ไม่ตามสัญญานะ
เอาฉันมากับเขาค่ะฉันไม่มีรถดิ
เฮ้ยสติ มันบ่ตื่น
ฉันเกาะหล่อรถเขามา
วันนี้ร้องกี่ผลงานเพลงนี่
หนึ่งผลงานเพลงทั่วนะคะฝากติดตามด้วยนะคะน้องแบมกฤษณีค่ะ
บ่
แบมกฤษณีนะครับวันนี้รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับกับการ ขึ้นมาจิบมาแจบ ไม่บอกเพลงอะไรดีกว่าซื้อบัตรกลุ่มปิดเนาะ
ขนาดหนูยังไม่รู้นะคะว่าเพลงอะไรเซอร์ไพรส์มาก
คนร้องก็ยังไม่รู้
ชอบเพลงของคนหลอก
แล้วคนนี้แหละไรเมื่อคืนตัวตื่นล่า
น้อยใจ
เธออะไรเมื่อคืนที่ละตื่นล่าลอยแลนขาเมื่อคืนฟังนี่
แรงเล่น
ใส่สูตรมันเนียนๆแหม เขาก็เนียนแล้วเหรอเนาะ อันนี้ไม่ใช่พี่บอยนะครับ พี่บูด
บูดอันนี้บูดวันบอย
ผอมลงไหมนี่
นิดนึง
ป๊าด
บวมไปบวม
ผอมลงอีหลีบอตะกี้มันใหญ่กว่านี้ หรือว่าแต่งตัวซื้อเดี๋ย
แตง
แต่เขาผอมลงจริง คุณเบนนี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมจอยแล้ว
จ้ากินไฟเบอร์ย้ำนี่บัดนี้ย้ำตื่นล่ากับปวดขี้บัดนี้
ห้องน้ำเลือดห้องน้ำเลือด
สุดกับบอมี่
สเต็มไง แต่ว่าสเต็มมันดักใหญ่นะ จะใส่ได้ไหม
ต้องไปลองฉันคิดว่าได้
ได้
มาตะโตอีหลีเลยค่ะพี่น้องมาตะโตอีหลีแข็งแข็ง
รอดูนะครับแบมกฤษณีจะร้องเพลงอะไรวันนี้ สมน้ำหน้าร้องได้ยังไม่ได้ แกว่ไปกับมดรอพีสองมือมือนี้มาให้ร้องแล้ว ให้จุนนี่ร้อง สามมือกับพีสามมือ หมอกทอดเดียวเพื่อนล่ะ
แม่แซมมาแล้ว ฉันต้องขึ้นตอนไหน
เสือล่า
ก็ใช่กับว่าต้องต่อมันเนาะ
ไปแต่งก็ไม่แซ่บเลยในระหว่างนี้คันอยากแต่งน่ะ เพราะฉันจะแต่งประมาณ3 ทุ่ม
เอาก็แต่ง3 ทุ่มก็ได้
ใช่เอาแต่งไปกวนมันจะไปแล้วมันจะบ่เนี่ยแย่กัน
แต่กูก็อยู่ สวัสดีค่ะ
แดนเซอร์ มีเลือกให้หน่อย2 คน
อยากให้ใส่ชุดแดงที่เตรียมมาแล้วผู้ชายกี่คน
ผู้ชาย3หญิงแดนแบบ
งานผู้ชายจะเป็นกางเกงแดงนะผู้หญิงจะเป็นชุดแดง
แต่เขาคอยว่าแบบคู่นะงานคู่
EDM ขอ3 คนเมื่อวานเหมือนเดิมนะคะผู้ชาย
แม่แซม ระหว่างบอสไลฟ์1 ชั่วโมงแม่แต่งหน้าให้แบมกฤษณีหน่อยนะ
ผู้หญิง2 คนนะคะ
พ่อน้องมารับเชิญวันนี้
2 คน
เอาบอกทุกหัวแม่
ได้แก่
ใช่นะจะพูดถึงจะแม่อยู่ แบมบอกแม่ไปหาเด้อ บอกแม่ให้แล้วนะ
ฟ้าค่ะ
แต่งก่อนเลยใช่ จ้า
สอง ลูกว่า ว่าอยู่ไหน ใส่ชุดแดงนะกล้วยอยู่ไหนกล้วยเอ๋คอตูม
โต๊ะ
ใส่ชุดแดง
ไปมาช่วยแม่แซมหน่อยดิ
เตรียมมาแล้วนะ
2-2บอก
220,000
ไอ้วะมาจับไปเด้อ ขายไปเด้อ
ส่งคิวไปแล้ว อัปเดตแล้วส่งมาแล้ว ขอตอนหนึ่งจะซิปหนึ่งว่าสันนะได้พอดี ว่าไงเรา
แดงนะ
วันนี้จูนี่เต้ยสวมหน้านะ วันนี้จูนี่เต้ยสวมหน้า เพราะว่ากล้วยร้องผิด3 วันแล้ว
สอง
สองสองเหรอ อ๋อ
วันอยู่ยิกแขนเลยบอลองเลย เขาจับมือข่อยยังสิล่ะแล้วเราก็ยิก
ใช้ยิก คือมายิกกลับ
เพิ่งขันพะวงเนื้อเพลงเรื่องอันนี้
สิบ้าอย่างตอน
โอ้มือที่สองบ่ได้เบิ้งมือวานอ่ะบ่ได้เบิ้ง
สิบ้าอย่างแต่บอบี้ก็ยังเปิดตัวพี่ซับทุกมืออยู่ ก็เลยเปลี่ยนเพลงแม่เปลี่ยนเพลงตัวอันหอมหัวเขาเลย เราไปยัง เกี่ยงไปยัง
พยายามสคริปต์
ขอตัวมาจัดของเวทีได้
เพลงนี้ ก่อนข่อยบ้านได้เกิดพอดีเพลงนี้25
เอาแบบรวมแบบนี้เลย อันนี้มันเป็นเวอร์ชันในแผ่นเนาะ เราเอาแบบล็อกไปเลย จวดเราไป เมื่อในเสียงมาถึงนี่ลูกมีซอยเลยเด้อ
กินข้าวกินน้ำไป กินเด้อ มันสิจอยเด้ เออ ย่างมาละเรากินย่างมาละ มันใส่ยังไงมันใส่ยังไงลวก
ให้น้องไป
ไปดูสิ
นู่นนี่นู่นนี่นั่นยานะ
นี่แหละแต่ว่า
แต่ว่าจะเอาลวดอะ
อ๋อ
มันเป็นตัดไงใช่ก็เลยว่า
เจาะได้ใช่ไหม
แต่จอนี้มันจะจอดยังไงให้มันหนามากอยู่นะ
โอ้ แล้วก็เอาร้อนๆจี้ไอ้
ปลายปืนกาว
ใช่ร้อนๆจี้แล้วมัน เพราะว่าอันนี้เขาก็จี้กันนะเนี่ย แต่ขอดูหน่อย ประมาณนี้ปะ
เอา cable tie แล้วก็ เอา cable tie ให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้บอก cable tie ล็อกด้านในอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็รัดจุดกุด
แต่ว่าอย่างนี้นะทำให้มันตรงทางนะอย่าเบี้ยวอย่างนี้นะ มันต้องอันนี้ข้างหน้านะใช่ไหมข้างหน้า
อันนี้ข้างหน้า
ใช่
ถ้าให้มันตกข้างหลังนี่คืออะไรเนี้ยกะดีๆเพราะบางทีมันจะเบี้ยวอย่างเงี้ยจะไม่สวย แต่อันเนี้ยเขาเป็นรอยจี้เหมือนกันเลยเขารอย
ครบ12ไหมนับก่อนนะ
อันนี้ทำเองเหรอ
ใช่
ทำเองเหรอ
ไม่เขามาอ๋อจริงๆเขามาเป็นอย่างนี้ไงเขามาเป็นแผ่น จริงเขามาเป็นแบบนี้ เอาปลายปืนกาวจี้ก็ได้
ได้อยู่หรอกโอเค โชว์ใหม่นะครับโชว์ใหม่อีกแล้ว
หรือว่า อ๋อเออ
ยาวไปดิอย่าให้มันยาวมากนะ แต่ว่าเราไม่อยากพังอันนี้ไง
ใช่
ถ้าอยากพังอ่ะมันต้องจ่อนี้ครับมันจะความเสียทรงมันเลย
อะไรก็เลย
กลัวว่ะ อันนี้ปลอดภัยสุด
นี่ไงนี่ไงเนี่ย พลิกลวดขึ้นมาแล้วค่อยดึง ถ้าต้องเอาลวดยาวกว่านี้บอเออ
เกาะอะไรวะ
มันมีหูเกาของมันอยู่
อ๋อ เออก็เก๋ เพราะว่าถ้าเกิดทำแรงมันอาจจะพัง
แต่ให้ปลายผมมันเยอะหน่อย
อัปเดตโชว์ใหม่ๆนะครับอัปเดตข่าวสารนะครับ
ต้องล็อกให้มันอยู่แล้วก็มัดให้แน่นกับลวดด้วยนะ เราจะไม่แกะเข้าแกะออกเราจะทำให้เสร็จครั้งเดียว เสร็จแล้วจะมัดผม เอาหนังยางมัดนี้ก็ได้
เอาลวดมัด
ได้
พ่อลวดมัด มันดีแน่นกับเขาเนี่ย มันเลยมันจะแตกออก
แต่ว่าต้องมาให้ดีๆก่อนอันดับแรก
ใช่
อย่าให้มันหลุดเพราะมันจะพังเร็ว ต้องมีครีมอ่ะ
เอาที่มันนั่นเขาไปใส่มาพี่
คลิปเขาจะนิ่มแห้ง
เมื่อคืนนี้คิดว่าแบบว่า วานนี้มันขาดอะไรไปพี่หนอมมันขาดอะไรไปก็เลยไปสั่งวิกมาเมื่อคืนนี้ เอามาใส่นี่ให้มันแบบ สวยงาม
เอาแบบ
เอาธรรมดาไม่เอาแบบที่หนุ่มทำเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานเป็นชี
หรอ แบบเมื่อวานก็ดีนะ อยู่ไหมน่ะ ระหว่างร่วมกับ cable tie อะไรในเดียวกัน
มันล็อก
รับไม่ได้แล้ว
เห็นมันไหนมันสั้น
มันเลื่อนด้วยเนาะ
แล้วมันขาดง่าย เอาตรงๆเด้อ
ระวังทิศทางด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปซ้ายไปขวา
เธอต้องเห็นในลวดเงาขึ้นมาเธอเห็นไงเราค่อยดึงทีเดียว ลองดู เอาเออเห็นไหมล่ะ หลุดไหมนี่
อันนี้ข้างหลัง
ไหนดูดิ ไม่แต่เวลาเขาใส่เขาจะงง
แต่ว่ามันต้องเอายางมาตัวนี้อีกไหม เพราะไม่งั้นมันจะไม่เป็นก้อนดิคือถ้าเกิดมันแตกมันจะไม่สวยมันจะเป็นแบบนี้นะ ระวัง
ต้องมัดแล้วมัดมันใช่
ใช่ คือต้องมีมาตอนนี้อยู่นะครับ
อ๋อตอนสองบอก
ไม่งั้นอ่ะคือเอกลักษณ์เขาเป็นก้อนอย่างนี้เขาจะไม่เป็นแบบ
คือมันมาจากผมจริงที่อยู่ตรงปลายไง
ใช่
มัดไป
อันนี้คืออิงมาจากแม่บัวผันนางโส
ใช่ cable tie ก็ได้ จบตัวมันจะ
แต่ต้องย้ำว่าต้องบีทุกวันหน่อยมันให้มันพริ้ว ไม่มันเป็นมันยุ่งมันย่วย สวยนะเห็นไหมล่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม
เอาอะไรติดอ่ะ
ติดแล้วเอาลวดมัดเอา ใช่
แต่บีนะเด้อต้องบีสู้ บีคูณ
เอา วีที่ว่าบอสแจอันนั้น
ใช่อันนั้น
ไหนไม่ซีมาให้ซีดูทีเอาหัวผู้ดีปะหัวชะนี่ ให้หัวข้าง เป็นอย่างนี้นะเราใช้เป็นอย่างนี้ความสวยงามแต่ว่า ต้องเป็นก้อนกว่านี้ประมาณนี้จะโอเคเลย
มันต้องมัดนี่ไงครับโบ
เลิศ
12ไหมน้ำหน่อยนะพี่กวน
แล้วพรุ่งนี้อ่ะโชว์ได้แล้วนี่
ต้องมัดเบิ่งลูกบอส
สองชั่วโมงทำได้
เอามัดเป็นกลมๆเลย
12แล้วนับแล้ว
มีเดียวพรุ่งนี้มีเดียวไหมวะ อยากทำ นางเอกไหม เปล่า เตรียมตัวแล้วเอาเก็บของเลย นางเอกใหม่มาแล้ว
ว้าวยังแบบนี้ คนลุกเลย นางเอกใหม่
เพลงเดียวเหรอ
ก็ได้หมดนะแล้วแต่บอสจะพิจารณา
นี่คืออะไร
ห้ามกลัวเขาวะ ห้ามกลัวเขา จำได้ปะห้ามกลัวเขา
มักเลยครับ
ห้ามกลัวเขา
เราว่าไง
วันไหนพี่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไรเห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวัน
อ๋อ ก็
เฮ้ยเจียวกว่าแล้วบ่แตง ไปลองสองเพลง
ใช่อยากได้เพลงเนี้ยแบบลงศูนย์
ลงศูนย์กับห้าครัวเขาอาจารย์ห้าครัวเขาอีกจะเพลงเลยค่ะ
แบบลงศูนย์
เอาลงศูนย์
อีกเพลงเดียวเพลงหนึ่ง เพื่อให้แบบ เพื่อให้เปิด ลงศูนย์ก่อน ไม่เป็นไร ไปเลย อีกเพลงหนึ่ง ลองฟังดูก่อนเผื่อ ก่อน เพลงเดียวเพลงเดียว เขาเอาแต่ไม่เตอร์อะไรดอกเอาแต่ไม่เตอร์อะไรดอก เพโนไปตีกล่องเพโนไปตีกล่องเองแล้ว รอฟังข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ แต่วันนี้แบมแบม น้องแบมกฤษณีนะครับมาสาวแล้วก็จะมาขึ้นช่วงตอนเต้ยลาด้วยนะครับ คนเริ่มมาแล้วไปดีกว่า เป็นดีเจไม่ใส่แว่นตาหลอกกว่านะบอกไว้ก่อน
ไป เล่นน้ำไหนว่าแบบมันจะได้ไปท่ายกินท่ายอย่าง
เพราะเราตู้ยังไม่กลับอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดแล้วแม่ เดี๋ยวตะหมอ เพี่ย ของเหลือไปเลย เขากินดีแค่น่าจะมาพ่อได้ซ้ำอะไรนี่เพราะเขากินแบบพุละสองถ้วยแต่เขาพูดเหลืออ่ะจะได้
แม่จะเอาไปไหนล่ะวันนี้น้ำจืด
ก้อยเขาพูดเลยแม่
น้ำปลาว่าคู่เขาว่า
ก้อยแค่หมอไหมครับ
โอ้ยมันเสียลูก
มันบอก ถ้ามีแบบว่ามีแบบว่าพวกผักเนาะแบบก้อยเขาพูดเนาะแบบซั่วเขาพูดแบบเป็นเลือดอยู่ดิ
แม่แก็บแล้วกันเด้อ
โอเคครับแม่ขอบคุณนะครับ วันนี้ขอบคุณขนมจีนจากคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะรัก
ใส่ไอโฟนหน่อยไอโฟนหน่อยโซ่เนี่ย
โอ้ยไทยกับบ้านเป็น
นี่ไอโฟนนะครับจากโตเกียวมิวสิกนะครับ เลิศมาก ใช่ครับนางเอกระเบียบเก่าแบมกฤษณีเป็นนางเอกระเบียบเก่าเป็นนางเอกคณะระเบียบวาทะศิลป์นะครับ แต่หลายปีแล้ว
ฝากความ
ครับ
มือนั้นไม่ซื้อกุ้งปิดนอนหลับนี่ฝากกุ้งปิดว่าโทรศัพท์ สู้ๆนะลูก
ครับ
งานขึ้นบ้านใหม่แหละงานแต่งงานแล้วยังแม่ฟันไปแล้ว
ครับ
แม่
ขอบคุณครับ
เอาแม่เก็บ
นี่แม่ เมียนเลยแม่ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันตอน1 ทุ่มนะครับ